สวัสดีครับ วันนี้คงสงสัยว่าทำไมหมอยาข้างบ้านพามาดูกองดินอะไร ดินที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือดินจอมปลวก ดินจอมปลวก ภาษาอีสานจะเรียกโพนนะ โพน ดินจอมปลวกนี่เป็นดินที่มีแร่ธาตุสูง นะ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์กันได้หลายทาง บางทีก็ นำไปปลูกพืช ปลูกพริก ปลูกมะเขือก็งาม นะครับ เพราะว่ามีแร่ธาตุสูง ดินจอมปลวกนี้ได้ เกิดมาจากตัวปลวกที่ทำรัง นะ ทำรัง เอาดินเหนียวมาปั้น ทำเป็นรัง เพราะฉะนั้น ตัวนี้จะมี แร่ธาตุ แล้วก็มีพวกโปรโตซัว จากไส้ของปลวกเยอะนะ มีจุลินทรีย์เยอะ แต่ว่าในทางยานี่ตัวนี้ก็มี ก็มีฤทธิ์ในทางยาเหมือนกัน สำหรับดินจอมปลวกนี่ถือเป็น ธาตุวัตถุ นะ ตัวรสยาก็คือมีรสจืดเย็น ตัวนี้แก้อาการอักเสบ นะ แก้อาการอักเสบ แก้ฟกบวม แก้ร้อนในกระหายน้ำ แต่ว่าการจะนำดินจอมปลวกมาใช้ต้อง ทำการสตุฆ่าฤทธิ์ก่อน เพื่อทำให้สะอาด เพื่อไม่ให้สกปรก เดี๋ยวนำไปใช้เดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะครับ ก็คือการขุดดินเอาไป ไปเผาหรือไปคั่วไฟให้สุกก่อนนั่นเองนะครับ การสตุการฆ่าฤทธิ์ สำหรับดินจอมปลวก ดินจอมปลวกก็มีหลายสี แล้วแต่ ดินที่ปลวกนำมาใช้ ก็มีจอมปลวกขาว จอมปลวกดำ ตัวที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็ถือว่าเป็นดินจอมปลวกขาว นะครับ หมอยาก็จะขุดเอา ข้างใน ส่วนที่อยู่ข้างใน ส่วนนอกนี้จะไม่เอา เพราะมันบางทีมันสกปรก เอาแล้วก็ไปเผา นะ เผาให้สุกแล้วก็บด ถ้าผสมน้ำดื่มก็จะ แก้ร้อนในกระหายน้ำ ถ้าผสมน้ำหรือผสมพวกดินสอพองใช้พอก ก็จะแก้อาการพวก ฟกบวมอักเสบนะ เพราะมีรสมีรสจืดเย็นนะจะแก้อาการปวดผื่นคัน แก้อาการฟกบวมได้ พอกแผล พอกอาการบวม พอกบริเวณที่บวมได้ นี่ก็คือ ความฉลาดนะ ความฉลาดของบรรพบุรุษ ของหมอยาสมัยก่อน ที่สามารถเอา ธาตุวัตถุ สัตว์วัตถุ พืชวัตถุที่อยู่รอบตัวเรามาทำเป็นยาได้ นี่ก็เป็นยาอีกหนึ่งอย่าง ที่เราไม่คาดคิดว่าจะสามารถนำมาทำเป็นยาได้นะครับ สำหรับดินจอมปลวก หน้าฝนแบบนี้นอกจาก จะมีดินแบบนี้แล้วอาจจะมีเห็ดเห็ดปวกหรือเห็ดโคนขึ้นรอบๆได้นะ นี่ก็คือประโยชน์ของจอมปลวก นะครับ วันนี้ก็เลยแนะนำให้รู้จักกันอีกหนึ่งอย่างสำหรับดินจอมปลวก